มาวันนี้เราจะพาไปเที่ยวหนองคายกันนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ตีห้า ยี่สิบนาทีนะครับ ประมาณนี้ เราจะออกแต่เช้าหน่อย เพราะว่าวันนี้เป็น one day trip นะครับ ไปกลับนะครับ ขอนแก่นหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร
นะวันนี้เราจะ
กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ยาวๆเลยนะครับ
เดินทางไป
ระยะทางรวมทั้งหมดก็ประมาณ
หนองคายนะครับ ตอนนี้เวลา
เจ็ดร้อยกว่ากิโลนะครับ
ตีห้า
เรามาดูกันว่า
สิบสองนาที
เราออกตีห้า
Let's go.
เราจะกลับมาถึงบ้าน กี่โมงนะครับ แล้วก็ เติมน้ำมันไปเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราจะไปที่ไหนกันบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็ออก มา แถวเส้น ถนนมิตรภาพนะครับ ที่ อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ เรากำลังมุ่งหน้าไป เส้นที่จะไปอุดรนะครับ ช่วงนี้อยู่ ในเมืองขอนแก่นอยู่นะครับ แถว ก่อนจะถึงโรงพยาบาล ศรีนครินทร์นะครับ ช่วงเช้าอากาศดีนะครับ วันนี้อากาศดีมาก ไม่มีฝนแล้วก็ไม่ร้อน แต่ไม่รู้ว่า ข้างหน้าจะเจอฝนหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีข่าวว่ามีพายุเข้าแถวแถว หนองคายแถวแถว <coughs> บึงกาฬนะครับ มารอดูมาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะโดนฝนไหม เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ ออกจากขอนแก่นมาก็ ใช้ความเร็วประมาณยืนพื้นอยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยสิบนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ที่อำเภอน้ำพองนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็ ช่วงนี้น้ำน้อยนะครับ ฝนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ปีนี้ วันนี้เราออก ฉายเดียวนะครับ ลำเดียว มาด้วยรถ Honda ซี บี สามร้อย เอฟ นะครับ ปี สองพันสิบหก รถคันนี้วิ่งมา เป็นแสนโลแล้วนะครับ แต่ เครื่องก็ยังดี สภาพก็ยังดีอยู่ ดูแลดีครับ นี่ช่วงนี้มีวิวสวยๆพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะครับ ช่วงระหว่าง อำเภอน้ำพองไปถึง เขาสวนกวางนะครับ ผมชอบช่วงเวลานี้มากเลยนะครับ เป็นช่วงเวลาที่รู้สึก มีพลัง รู้สึกว่าโลกสดใส ทำให้เหมือนกับว่าเราได้ รีชาร์จตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ พูดถึงเขาสวนกวางก็ถึงเลยนะครับ เห็นเลยคราวนี้ ของแท้ ไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ นับกันเอาเองนะครับว่ามีกี่ร้าน เยอะมากจน ทุกเจ้าก็บอกว่าตัวเองเป็นเจ้าแรก แต่เราก็ไม่รู้ว่า ใครเป็นเจ้าแรก เราเราก็ไม่เคยสืบว่าใครเป็นเจ้าแรก แต่ผมคิดว่าก็ อร่อยทุกเจ้าแหละครับ อยู่ที่น้ำจิ้ม ไก่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ของอย่างนี้มัน ความอร่อยมันแล้วแต่ บุคคลนะครับ ลิ้นใครลิ้นมันครับ อ่า ตรงแยกไฟแดงเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปที่ สวนสัตว์เขาสวนกวางนะครับ ซึ่งผมเคยเข้าไปครั้งหนึ่งเมื่อที่เขาเปิดแรกๆ มีสวนน้ำด้วยนะครับ ที่สวนสัตว์เขาสวนกวาง ใครอยากเข้าไปเที่ยวไปดูสัตว์ก็เข้าไปกันได้ ระยะทางจากทางเข้าไปก็ประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ มีของเล่นมี ร้านอาหารมีเครื่องเล่นสวนสนุกสวนน้ำแล้วก็มีสัตว์ ให้ดูนะครับ ลองแวะเข้าไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ แยก บายพาสก่อนที่จะเข้า อุดรนะครับ จากไฟแดงตรงนี้เราก็จะเลี้ยวขวา วิ่งบายพาสไปนะครับ เพื่อที่จะไปยัง หนองคายนะ ถึงแยกตรงนี้ ข้างบนที่เห็นสะพาน ทางต่างระดับทางข้ามนี้ เส้นนี้ก็จะวิ่งไปที่หนองบัวลำพูนะแต่ว่าถ้าเราจะไปหนองคายเราก็ เลี้ยวขวา ตรงแยกเมื่อกี้นะครับเป็นบายพาส ช่วงนี้เราก็มุ่งตรงไปที่จังหวัดหนองคายนะครับจากอุดรไปหนองคายก็ประมาณ หกสิบกิโลนะครับ มองเห็นชิวหน้าแล้วมันดูแปลกๆไหมครับ คือผม หยิบเอามาใส่กันมั่วไปหมดเลยนะครับ จริงๆมันเป็นของ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ มีคนลงขายราคาไม่แพงผมก็เลย จับมา ใส่ โดยทำขายึดเอาเองนะครับ สร้างเหล็กยึดขึ้นมาเอง ความเป็นจริงก็คืออยากได้ ของตรงรุ่นนั่นแหละครับ แต่ว่า ไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ก็เลย ใช้แบบนี้ไปก่อน อ๋อ มันก็ ให้ผลดีนะครับ กันลมปะทะตัวได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เราเข้ามาถึงตัวอำเภอเมืองหนองคายแล้วนะครับ ตอนเนี้ยที่เรามุ่งหน้าไปเนี่ย ผมจะไปกิน ก๋วยจั๊บนะครับ ก๋วยจั๊บโกลานเจ้าเก่าโบราณในตลาด โพชัยนะครับ ขายมา ขายมาห้าสิบปีแล้วนะครับ อร่อยมากเด็ดมาก อิ่มแล้วก็ไปกันต่อนะครับ มุ่งหน้าไปที่อำเภอโพนพิสัยนะครับ จาก หนองคายไปโพนพิสัยไม่ไกลนะครับ ประมาณ สามสิบกิโลนะครับ วิ่งเลาะ แม่น้ำโขงไปนะครับ วิ่งเลาะเลียบ ชายแดนแม่น้ำโขง ช่วงนี้ท้องฟ้าครึ้มๆนะครับ แต่ว่า ไม่มีฝนนะครับ เหมือนว่ามันจะตกก่อนที่เราจะมาถึงนะครับ ก็โชคดีไปที่เราไม่ได้เปียก วันนี้มาแวะเติมน้ำมันถังแรกนะครับ มาดูว่า เติมน้ำมันถังแรกไป สามร้อยสามสิบบาทนะครับ น้ำมันเบนซินเก้าหนึ่ง แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งครับ จริงๆเรา จากบ้านเราอัดมาเต็มถังแล้วนะครับ ที่เราเข้ามาในเขต อำเภอ ในตลาดนะครับ ตลาดโพนพิสัย จริงๆ ก็ ไม่รู้จะเลี้ยวเข้ามาทำไมนะครับ จริงๆมันตรงไปได้เลยแต่ว่า ก็อยากเข้ามาดูว่าเออตลาดโพนพิสัยเป็นยังไงก็ เป็นตลาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าผู้คนก็เยอะแยะอยู่จริงๆวันนี้มันเป็นวันเสาร์นะครับ เป็นอำเภอที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่า ช่วงออกพรรษาจะมีคนมานักท่องเที่ยวจะมาเยอะนะครับเขาจะมาดู
น้ำมันถังที่สองเติมสามร้อยสามสิบบาทครับ
บั้งไฟพญานาคกันที่นี่นะครับ แล้วก็มีที่อำเภอ รัตนวาปี อีกที่หนึ่งนะครับ ที่เยอะที่หนองคาย ที่โพนพิสัยที่รัตนวาปีนะครับ ที่คนจะมาดู บั้งไฟพญานาคกันนะครับ ข้างหน้าเหมือนจะมีงานบุญประเพณีอะไรสักอย่างนะครับ <laughs> ไม่มั่นใจว่า เป็นบุญอะไรนะครับ แต่ว่าคนก็เยอะเหมือนกันนะครับ มองเห็นอะไรแวบๆนะครับ แปลกๆตาแล้วก็ ดูสวยดีนะครับ ไม่รู้ว่าวัดอะไร หรือสถานที่อะไร แต่ว่าเราจะ จอดถ่ายรูปเช็คอินสักหน่อย เหมือนจะมีเจดีย์มีพระธาตุอะไรด้วยนะครับ แต่ชื่อวัดก็ดูแปลกๆ แต่ว่าก็สวยดี ก็เลยอ่ะ จอดถ่ายรูปเช็คอินซะหน่อย ไหนๆก็ผ่านมาละ แต่ผมคิดว่าผมจะเลี้ยวเข้าไปดูข้างในหน่อยว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ แต่ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้ที่เราเลี้ยวเข้ามานะครับ จากวัดเมื่อกี้ จริงๆแล้วตรงนี้ เพิ่งผมเพิ่งรู้ว่า มันเป็นสะดือของแม่น้ำโขงนะครับ ไม่รู้ว่า หมายถึงอะไรนะครับ แต่ว่าเดาๆนะครับว่า คงจะเป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งป้ายมันก็เขียนไว้อย่างนั้นนะครับ เราก็ ไม่รู้ แต่ว่าก็แวะมาได้นะครับ มันมีจุดให้ที่ให้จอดรถ แล้วก็มีห้องน้ำบริการนะครับ แล้วก็ มีจุดให้ถ่ายรูป สวยๆ เยอะแยะนะครับ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะ ถือว่าเป็นการจุดพักรถก็ได้นะ แล้วก็มี พระธาตุมีวัดให้เราเข้าไปกราบไหว้บูชากันนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานมิตรภาพแห่งใหม่นะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ ไม่แน่ใจว่ากำหนดแล้วเสร็จตอนไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ เหมือนจะไปได้ดีนะครับ เหมือนจะใกล้จะเสร็จแล้วมั้งครับ แต่ว่าทางเข้านี่น่าจะต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่งนะครับ ต้องคงจะต้องเข้าเส้น บึงกาฬสกลนครนู่นแหละครับ ตอนนี้เรามาถึง จังหวัดบึงกาฬแล้วนะครับ แต่ว่า เราไม่ได้เข้าไปในตัวเมืองนะครับ เราเลี้ยวที่แยก ที่จะเลี้ยวไปทางสกลนครนะครับ ว่าเรา ไม่ได้มีเป้าหมายที่จะเข้าไปในตัวเมืองนะครับ เป้าหมายของผมก็คือ จะวิ่งไปที่วัดภูทอกนะครับ จาก บึงกาฬไปที่วัดภูทอก ไม่ไกลนะ จริงๆแถวนี้มีที่เที่ยว เยอะนะครับ มี หินสามวาฬ มีน้ำตกเจ็ดสี มีบึงโขงหลง มีวัดภูทอกนะครับ แต่ว่าเวลาเราไม่เยอะนะครับ เราก็เลยจะ ไปที่วัดภูทอกเลยนะครับ ซึ่งเราก็มาถึงแล้วทางเข้า วัดภูทอกนะครับ เป็นวัดที่สวยงามอลังการนะครับ ตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับ สวยงามตั้งแต่ทางเข้าเลย ดูร่มรื่นสงบ วันนี้ก็ยังมีคนมา นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับ ตามสายตาก็ เยอะอยู่ ผมไม่เคยขึ้นไปจนถึงข้างบนเลยนะครับ เอาจริงก็ ขี้เกียจเดินแหละครับ เหนื่อย อยากขึ้นไปอยู่ ถ้า กำลังดีๆนะครับ ต้องคนที่แข็งแรงพอสมควร เอาเรามาดูวิว ข้างล่างก็ได้นะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองนี่ก็โอเคแล้ว ที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ที่วัดภูทอกรับนักท่องเที่ยวได้เยอะ เดินทางกันต่อครับ ที่เห็นข้างล่างนั้นก็คือควายน้ำนะครับ จริงๆมันก็คือควายธรรมดานี่แหละ แต่ว่าช่วงฤดูฝนที่มีการเพาะปลูก ทำไร่ทำนาเขาก็จะเอาควายมาปล่อยที่ตามหนองน้ำอย่างเงี้ย หากินในน้ำ คนเขาก็เรียกควายน้ำนะครับ ช่วงนี้ท้องฟ้าครึ้มหนักมากนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ตก เราโชคดีที่ไม่โดนฝนนะครับ แต่ว่าอากาศก็ ไม่ร้อนนะ ทำให้ ขับขี่ สบายตัวดีนะครับ ทั้งๆที่มันเป็นหน้าฝนแล้วก็อากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี้มันจะอบอ้าวมากนะครับ จาก สกลนครมาตอนนี้เราวิ่งมาถึงที่กาฬสินธุ์แล้วนะครับ ช่วงนี้จะเป็นสะพานข้าม หนองน้ำนะครับ ซึ่ง ไม่ใช่สะพานพระเทพนะครับ อันนี้เป็นสะพานข้ามจาก อำเภอ สหัสขันธ์อีกทางด้านหนึ่ง จะวิ่งไปที่อำเภอหนองกรุงศรีนะครับ เรากำลังเดินทางกลับ ตรงนี้อยู่ในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เราจะกลับที่ขอนแก่นแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้เราออกมาจาก ทางลัด ขึ้นสู่ถนนหลักแล้วนะครับ ถนนหมายเลขสิบสองนะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปที่ ขอนแก่นนะครับ สรุป ค่าใช้จ่ายน้ำมันทั้งหมด แปดร้อย บาทนะครับ ใน ระยะทางรวม เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโล แล้วก็มีค่าอาหารอีก หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ หมดไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ วันนี้ ถือว่าคุ้มครับ สำหรับการเดินทาง